Haaland ต่อครับ Haaland วิ่งเลี้ยงมาแล้ว สับไปหนึ่งลูกโอ้โหหลุดเอ้า สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Arai Channel นะฮะคลิปนี้มีนักเตะใหม่มาลองเล่นอีกแล้วนะครับก็สำหรับเดยองกับโมดิกผมเอามาลองยืนคู่กันนะครับเพื่อเสริมในเรื่องของเกมรุกเนาะเพราะว่าสองตัวนี้จ่ายบอลดีขึ้นเกมง่ายนะครับแล้วก็มุลเลอร์เอากลับมาลองเล่นเหมือนเดิมครับจับมายืนปีกซ้ายนะครับก็น่าสนใจนะครับแต่แค่ความเร็วช้านิดนึงนะฮะมาครับเรามาดูตัวตึง ST Richarlison นะครับ ตัวนี้ค่าพลังโดยรวมถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วมากนะค่าพลังการยิงการเลี้ยงบอลสภาพร่างกายถือว่าใช้ได้เลยถือว่าน่าเล่นอยู่เหมือนกันสปีดต้นสปีดปลายก็ถือว่าช้านะครับแต่ก็พอเล่นได้แหละเก้าสิบสองค่าพลังการยิงดีนะครับการทำประตูก็ใช้ได้เลยในเรื่องของการเลี้ยงบอลควบคุมบอลโคตรดีเลยนะสภาพร่างกายโอเค work rate ก็ดีนะครับสูงกลางพลังแฝงก็มีมงลูกทรงพลังแล้วก็ยิงไซก้อยด้วยแต่ข้อดีของ Richarlison เลยก็คงจะเป็นในเรื่องของความถนัดของเท้าเนาะตัวต่อไปก็เป็นจอมันบูครับ Haaland Haaland ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วอยู่แล้วนะครับการยิงดีเลี้ยงบอลดีแล้วก็สภาพร่างกายดีอยู่แล้วนะฮะสปีดต้นสปีดปลายก็ถือว่าใช้ได้อยู่เหมือนกันโดยเฉพาะสปีดปลายนะวิ่งเร็วครับสปีดต้นก็ช้านิดนึงเนาะแต่ก็พอเล่นได้แหละแค่การออกตัวแต่ถ้าวิ่งไกลๆเนี่ย Haaland โคตรเร็วเลยนะ ส่วนในเรื่องของการยิงค่าพลังยิงการทำประตูโคตรดีเลยนะ ส่งบอลอาจจะแย่นิดนึงนะครับส่วนสภาพร่างกายดีเลยใช้ได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวที่แข็งวิ่งเร็วเบียดดีนะ Haaland work rate ก็ดีอยู่แล้วนะครับส่วนสูงดีมีมงลูกทรงพลังก็ดีขึ้นไปเยอะเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นปีกขวาเดมเบเล่นะครับตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่มีความเร็วดีเลี้ยงบอลส่งบอลสภาพร่างกายก็พอเล่นได้นะค่าพลังความเร็วถือว่าเร็วมากเลยนะครับเส้นโค้งดีมากเลยนะสำหรับสายปั่นนะการเลี้ยงบอลดีมากเลยครับความเร็วความคล่องตัวโคตรดีเลย work rate ดีด้วยแล้วก็มีพลังแฝงเหนือชั้นอย่างเดียวเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราต้องไปดูการทำประตูของ Haaland แล้วก็ Richarlison นะว่าจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะเล่นเข้ามือหรือเปล่าสองตัวนี้โอเคฮะถ้าพร้อมแล้วไปครับ อ้าวโมดิก
Using all his defensive acumen to cut it out.
เดยองจ่ายที่มุลเลอร์ Richarlison เลี้ยงบอลมาแล้วครับโหได้อยู่ติดบองสิ ตอกหลังมาให้มุล เลอร์
Thomas Müller.
เดยอง จ่ายมาถึง
On the ball, Richarlison.
Richarlison เลี้ยงบอลงัดมาถึง Haaland โอ้โหกระโดดหวดเลยครับกดจ่ายผิดด้วยหรือเปล่าเนี่ย
You've just witnessed goal scoring perfection.
จ่ายงัดไปให้ Haaland อย่างสวยเลยนะฮะ
Flawless technique. Out of this world. Incredible.
Well, just look at this piece of skill.
Richarlison งัดมาตีลังกาอากาศเลยลูกนี้สวยจัด
He times this absolutely perfectly. Great connection as well.
เปิดมาได้สวยนะ Haaland
We'll see this for years to
เดยองจ่ายมาที่ Richarlison
Richarlison.
โอ้โหมูลเลอร์ติด เดยองแทงทะลุช่องมาไหลมาที่
Richarlison.
Richarlison
Oh, surely.
เลี้ยงมาแล้วปาดแล้วปั่นครับ
And a goal to increase their advantage.
ยังไงก็โดน ฮะลูกนี้ ลูกนี้สวยตั้งแต่จ่ายทะลุช่องแล้วนะ
It's a two-goal lead now.
ครับ ถ้า Richarlison จบไม่ได้นี่ถือว่าแย่เลยนะ
Well, I won't get tired of watching this.
แทบจะหลุดเดียวครับ
It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball. That's a great goal.
มีวันไดด้วยนี่มา
Petit.
เปิดที
Drogba has it.
ดอกบา เอาโดนเบียดฮะโมดิกเบียดได้
Holland.
Haaland ไหลยาวมาถึงโมดิกโมดิก
Modric. And Modric
ไหลมาที่ริ Richarlison
carries it. Oh, big And a goal!
เอาเรื่องอีกแล้วนะฮะลูกนี้
He's doubled his total for the day in superb scoring form.
ยิงลูกเลียดไป เซฟไม่เป็นเลยนะครับ จี เค
Well, just look at how poor the defending is here. But I have to say, it's still a very tidy finish.
โมดิกไหล มาให้อย่างสวยครับ
He looked really assured there.
แม่ยิงธรรมดาด้วยไม่ติดสายก้อยเหรอวะเนี่ย ดอนหรือเปล่าวะน่ะ
Haaland.
Haaland ไหลมาถึง
Now with Silva.
เบราโดซิวามาที่
Grealish. Real chance.
กีริต โอ้ โหเรียบร้อยเลยดอกนี้ต้องยอมฮะ
And there it is! The breakthrough! That will do nicely.
ใจสวยจัด
Well, here's another look. And
Dembele. Walker.
เดเบเล่ให้วอลเกอร์ไหลยาวมาถึง Haaland ฮะมาแล้ว Richarlison ตอก
Richarlison. This could square the game.
เอาหลุดยังได้อยู่อีกแล้วปั่น
The challenge. And it goes!
เท้าซ้ายก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ
A leveler! Thrilling stuff here.
ปั่นดีครับแต่ตัวนี้เท้ามันห้าห้าอยู่แล้วไม่ใช่ปัญหานะฮะสำหรับการยิง
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
ไอ้ตัวนี้มัน ดื้อบอลดีนะครับ Richarlison ถ้าความเร็วดีกว่า นี้จะน่าใช้กว่านี้เยอะ
It was never in doubt.
เลยล่ะ โอโม่จ่ายมาที่บัลลัก
Ballack.
อ้าวติดครับ โอ้ยจาน
Free kick awarded to Liverpool.
โดนฟรีคิกฮะ ปั่นมาแล้วโอ้โหบัลลักยิงแรงขนาดนี้ยังไงก็เซฟไม่ได้ฮะ
What an exquisite goal! Absolute perfection.
เกือบแล้ว กา โยจ่ายมาที่เดยอง
De Jong.
ไหลมาถึงมุล เลอร์
This is Müller.
มาที่ Haaland นะ
Haaland.
Haaland จ่ายมาโอ้โหติดอีก อ้าวโมดิกได้ครับ
Moving into the advanced position.
มาถึง Haaland โอ้โหติดจ่ายย้อนไป Richarlison โยกเอ้าหลุด
Richarlison.
เอาได้อีกแล้วโอ้
Is this the moment?
โห
And he's done it!
แหมมันดื้อบอลจริงฮะ
Parity again! A magnificent game unfolding.
มันมีโอกาสได้บอล ตลอดเลยนะ บอลหลุดจากเท้าไปก็ตามบอลกลับมาได้นะครับ คิดว่าครองบอลดีอยู่เหมือนกันนะ
Well, as we see it again, he was never going to miss that, was he? That's a really simple finish in the end.
ดูดิเกือบหลุดแล้วเนี่ย Richarlison ดอกเนี้ย ยังจบสกอร์ได้อีกนะจังหวะนี้
I'm sure that's being echoed by the coaches here today.
วอลเกอร์ให้โมดิก ไหลมาที่เดยองครับ เน้นทำเกม อยู่แล้วเดยอง
They keep passing away.
มิลเลอร์ โยกไปฮะต่อโอ้โหหลุด เอายังได้อยู่อีกดวงมันจะได้บอลแล้วง้าง power shot โอ้โห
Oh, from miles out, he's done it!
สวยจัดลูกนี้
How about that for a pure Strike! Terrific technique!
เก่งจริงๆนะตัวนี้ ถ้าไม่นับเรื่องความเร็วนี่เก่งจัด เลยนะมุลเลอร์
Well, we won't get tired of seeing this, will we? Because that struck so sweetly.
โอ้ง้างลูก นี้อย่าง
He really does surprise everybody here, not least the keeper.
สวย เก่งอยู่เก่งอยู่แต่ ช้า
What a good finish that is.
ทีนี้โอ โมจ่ายที่เบค
Dani Olmo.
แฮมโอ้โหมีเบคแฮมด้วย
David Beckham.
เบคแฮม
Torres now. And Real's creative tendencies coming to the fore.
เอาไงฮะ วิ่ง ย้อนกลับไป ไหลมาที่โอ้ย
That's what you call defending from the front.
ไม่ได้บอล เปอร์ตี
Possibilities here.
ย้อนมาที่ เฟอร์นันโดตอเรสโอ้
This could level it.
โหเรียบร้อย
And it's in! Beyond the goalkeeper, Real Madrid are level.
จ่ายสวยจัด ต้องยอมเขาเลยฮะ
Well, I have to say, this is a really good goal.
ทำชิ่งมา ยังสวย
Just look how well balanced he is.
ตอเรสยืน รอไม่ล้ำหน้าด้วย
He knows he's going to be under pressure, but he shows great composure to hit the target.
โคตร ดีเลยเห็นจังหวะเมื่อกี้นี้
Their part. But can they take one of these chances that come their way and win this game?
มาแล้วที่มุ ลเลอร์ ให้แฮ ร์รี่เคน เคนโอ้โห จ่ายย้อนมาถึงซาปาต้าฮะโยก ไหลมาถึง Haaland โอ้โหจบ
Must take the lead here.
ไม่ได้ ยังได้บอลอยู่ฮะ หาจังหวะหาช่องก่อน
Now Zambrotta.
ซาปาต้าแฮร์รี่เคน
Here's Kane. Can they forge ahead?
จ่าย มาที่ Haaland โยกและดึงง้างกลับไปปั่นโอ้โห
Oh, a goal! And is that going to be the one that wins it for them?
โคตร เก่ง
There's every chance, and the fans are lapping this up.
ได้รูปร่างใหญ่ด้วย ฮะแล้วครองบอลดี อีก ฝั่งตรงข้ามถึงก็ถูกใจฮะนิ้วโป้งแดงฮะ
Well, as you can see, not much power, but great accuracy.
แต่ลืมไปเท้า ขวามันดีฮะก็เลยย้อนกลับไปปั่นนะครับ
He made that look so easy, didn't he?
พูดไปเรื่อยเดี๋ยวยอ งจ่ายมาที่
It did look on for them, but not to be.
มุลเลอร์ฮะ มุลเลอร์เอาไง Haaland วิ่งไปแล้ว จ่าย ทะลุ ช่องมาที่
And he's made headway.
Haaland ฮะยกมือกันใหญ่แล้วปั่น
Must be. And a goal!
ลูกนี้จบนิ่มๆเลยฮะ
They start as they mean to continue.
ฝั่ง ตรงข้ามขี้เกียจวิ่งตามครับ
They make the opening statement.
<laughs> ยิงดีอยู่เหมือนกันฮะ หา ช่องดีทั้งคู่เลย
Well, here we can see just how good this goal is.
นะครับแต่แค่ Richarlison วิ่งช้า กว่านิดนึง
He has everything. Skill, pace and power. There was no stopping him there.
โมดิกจ่ายไปที่
Modric.
Haaland Haaland ดึงแล้ว
Now Haaland.
โอ้โหไหลไม่ทันครับเอ้าบอลยังได้อยู่อีก
Now options aplenty.
โมดิก จ่ายมาที่เดมเบเล่
Dembele.
ขอสักลูกวิ่งย้อนกลับมาแล้วปั่น โอ้โห
Goodness gracious me!
มันต้องคมอยู่แล้วฮะตัวนี้
For technique!
นี่อันนี้ถึงว่า ชอบจริงใช่ไหม
You can't strike them much better than that!
คมแน่นอนครับเดมเบเล่เสียดาย โอ วี อาร์ เก้าสิบเจ็ด เอง
Well, let's take another look, because this is a special goal.
สัก เก้า แปดเก้าเก้า นะยืนคู่กับลาเฟลผมเลยเนี่ย
He's so far out when he strikes it. He couldn't have hit that any better.
แต่สวยจริงลูกนี้ครับวิ่งย้อนกลับมาปั่นนะฮะ โบเลอร์จ่ายไหลยาวมาถึง Richarlison วอลเกอร์
Now Zambrotta.
ซาปาต้าย้อนมาที่มุลเลอร์โอ้โห
This is Muller.
หลุด
He read the situation defensively and did his job.
โอเค ได้ลูกทุ่มฮะ โยกให้ใครดีวะเนี่ย Richarlison เปล่าวะนะ เควียงมาเอาใช้ด้วยง้างแล้ว
Richarlison.
ปั่นครับ
Chance to finish.
โอ้โห
And it's in!
จับหนึ่งจังหวะแล้วหวดเลยนะฮะ
one nil. They breached the defence.
ติดยิงปั่นใส่โป้งด้วยครับลูกนี้ งงดิงงดิผมก็งงเหมือนกัน กดยิงไปมั่วๆนะ
Well, here you can see it again. Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
กดยิงตามจังหวะ เลยครับไม่คิดว่าจะเข้า นะ
That's a top-class goal.
ฝั่งตรงข้ามก็งงเหมือนกันผมก็งง เอาบ้างอ่ะคูเรล่า
Nope.
คาวารัสแม่เสร็จครับ ไหลมาที่มุลเลอร์ ตอกตอกนี้ก่อนไหลมาแล้วที่แฮร์รี่เคน
Haaland.
Haaland ต่อครับ Haaland วิ่งเลี้ยงมา แล้ว
It might be.
สับไปหนึ่ง ลูกโอ้โหหลุดเอ้า
Oh, what an opportunity.
โขกได้ฮะ
Save. And second time around, he scores.
โอ้โห จบด้วยเท้าไม่ได้ครับ
But the keeper left to
โขกก็ยังดีฮะ
Okay.
wonder what his defenders were doing.
เนี่ยมันได้จังหวะบอลแบบเนี้ย เยอะ นะครับ
Well, the initial save is a good one, as you can see, but unfortunately, it dropped straight to an opponent.
บอลหลุดแล้วเด้งเข้ามาหาเนี่ยทั้ง Richarlison ทั้งฮาแลนด์เลยครับ
A bit unlucky, really.
ดอกนี้ดีจริง มาให้คะแนนนักเตะกันหน่อยนะฮะ ก็สำหรับ Richarlison ผมว่าเก่งนะตัวนี้ถ้าไม่นับเรื่องความเร็ว เก่งครับทำชิ่งใจบอลใช้ได้ใช้ได้เพราะว่าเท้ามันก็ดีอยู่แล้วค่าพลังก็ค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของเกมรุกเนาะ ไส้ในแจ๋วเลย ความแข็งแรงการดื้อบอลใช้ได้เลยเลี้ยงบอลครองบอลโคตรดีเลยครับถ้าสำหรับคนที่ชอบเล่นเท้าสองข้างและไม่เน้นเรื่องความเร็ว Richarlison น่าสนใจนะก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้นะแต่ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง เองน้อยไปหน่อย Haaland ตัวนี้เก่งไม่เก่งได้ไงฮะรูปร่างดีค่าพลังดีแต่เสียในเรื่องของเท้าอย่างเดียวเนาะห้าสี่แต่ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วจะไปยืนขวาปีกขวานะครับเก่งเลยตัวนี้เข้ามือแน่ๆค่าพลังโดยรวมมันก็ดีฮะในเรื่องของเกมรุกความเร็วก็มีสภาพร่างกายก็ดีด้วยเลี้ยงบอลก็ดีอีกส่งบอลอาจจะแย่นิดนึงแต่ก็พอทำได้เนาะ ไม่รู้ว่าจะแตกต่างกับร่าง ที เอส เก้าสิบแปด มากแค่ไหนนะครับแต่เล่นร่างนี้รู้สึกว่าเข้ามือมากเลยนะแล้วตัวต่อไปก็เป็น เดมเบเล่นะครับตัวนี้ความเร็วดีอยู่แล้วอาจจะไม่ค่อยได้เฉิดฉายสักเท่าไหร่นะครับการปั่นโคตรดีเลยครับเพราะพลังเส้นโค้งมันดีนะสภาพร่างกายไม่ได้เน้นเบียดอยู่แล้วนะครับแค่วิ่งให้หลุดจากฝั่งตรงข้ามก็คือจบแล้วจะปั่นหรือจะเปิดจบได้ด้วยตัวเองเลยนะครับเก่งก็ต้องยอมรับอยู่แล้วเจอบ่อยโดนบ่อยด้วย เพราะความเร็วมันดีฮะ แต่แค่มุลเลอร์วิ่งช้านิดนึงนะครับแต่เรื่องการยิงการปั่นเกดีอยู่แล้วนะครับส่วนเดยองกับโมดิกสร้างสรรค์เกมได้ดีอยู่เหมือนกันฮะจะมายืนคู่กัน โอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม